ออกดอกดีเนาะ
ครับ
<laughs> ครับ เอาไปทำยังกินแกงกินกะ
ไปแกงครับ
แกง
ครับ
หน่วยมันมีไหมหน่วยมัน
โอ้มีมีน้อยๆนะครับ
หน่วยหน่อย แล้วน่าปลูกอะไรบ้าง
ครับ ลำดอก
กระหล่ำดอก
อ่าแล้วก็ผักกาดขาว
ผักกาดขาว
ครับ
แล้วต้องรดน้ำให้มันตลอดอ่ะ
ครับ
กี่วันรดครั้งหนึ่ง
สามวัน
ครับ
สามวันห้าวัน
สามวันห้าวันรดครั้ง
เอาทำแห้งว่ะ
ผักพวกนี้มันชอบอากาศเย็นๆใช่ไหม
สอบอากาศเย็น
ครับช่วงหน้าหนาวเนาะ
สอบหน้าหนาว
หน้าหนาวหน้าร้อนเราไม่ทำ
ครับ สอบหน้าหนาว
ทำหน้าหนาว แล้วพื้นที่แปลงนี้ ปีหนึ่งปลูกวนกี่รอบกัน
โอ้ มัน ก็มันประมาณสามสามรอบสี่รอบเนี่ย
สามรอบรอบ
อ่าสามสี่รอบ
จะปลูกตามฤดูมันเนาะ
สามฤดูมัน
ฤดูแล้งก็ไปอย่างหนึ่ง
เอ่อถ้าถ้าฤดูแล้งก็พืชอีกอีกพืชหนึ่งเนี่ย
หนาว อ่า
หมุนเวียนอยู่
วนเวียน
<laughs>
<laughs> ทำจนมีความชำนาญเนาะ
ครับ
ถ้าถ้าแปลงขนาดนี้ถ้าเราออกดอก เก็บเกี่ยวไปเสร็จลงทุนเท่าไหร่นะ
อ๋อต้นต้นทุนมันก็ มันก็เยอะอยู่นะเพราะว่าอย่างผักผักกะหล่ำเนี่ย
อืม
มันก็ตกอยู่ถ้าปลูกเป็นแปลงนี่มันก็บ่ถึงพันเนาะพอเอาเอาเจียเปิ่นมาหรือว่าเอาต้นกาเปิ่นมา
อืม
ปลูกมา
ไม่เรารวมทั้งหมดทั้งค่าดูแลค่าปลูกค่าดูแลหญ้าดูแลน้ำผ้านี่
อ๋อ
ประมาณประมาณว่าน่าจะสัก
ประมาณก็ มาสักห้าหกพันห้าหกพัน
ห้าพัน ห้าพันเสร็จแล้วถ้าเราเก็บเกี่ยวเก็บเกี่ยว
เกี่ยวถ้าผลผลิตถ้าเราเอาจากช่วงนี้เนาะอย่างอย่างอย่างกะหล่ำออกช่วงนี้ช่วงนี้ก็ราคาอยู่กับ ยี่สิบห้าบาท
สิบห้าบาท
โลนะ
อืม
อย่างอันนั้นอันนั้นก็ โลละร้อยห้าสิบแต่ว่าถุงละร้อยห้าสิบโลละสิบห้าบาท
อ๋อ อืม
ถ้าออกช่วงนี้นะแต่ถ้าถึงว่าถึงว่าตอนที่มันออกเขาก็บอกว่าจะออกตอนไหนเนาะ <laughs> ราคาจะอยู่ครบ
แต่เก็บเกี่ยวแล้วพอมีกำไรเนาะ
ครับมีมี
เวลาเกิน
ถ้าออกช่วงนี้มีกำไรครับ
เกินครึ่งไหม
พอจะมีกำไรอยู่
อะไรเกินครึ่งเนาะ
ฮะ
เกินครึ่งทุนต้นทุน
ครับครับ
มาก
เกินครึ่งแต่แต่ก็
เกินครึ่ง
ถ้าหากว่าช่วงนั้นถึงถ้าอย่างเนี้ยสิบบาทเราก็มีกำไรอยู่
อืม
อ่าถ้าสิบบาทก็มีกำไรตอนนี้มันราคาอย่างผักกาดขาวสิบห้าบาทตอนนี้สิบห้าบาทก็ ถ้าเราหัวเราจะออกค่าสักเหลือสักสิบบาทเราก็มีกำไร
อืม แล้วระยะเวลามันเนาะตัวเฉลี่ย
ระยะเวลาก็
เดือน
เดือนกว่า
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 นี่ก็เดือนกว่า
เดือนกว่าลงทุนห้าพันได้กำไรสักสองหมื่นก็เอาแล้วเนาะ
อ๋อครับได้พอ <laughs> หมื่นกว่าๆแล้วก็ได้กำไรแล้ว
ใช่ <laughs> มันก็กว่าโอเค
<laughs>
อันนี้อากาศดีนะหมอกลงจะ
ออกลงเยอะวันนี้
พืชผักตามฤดูกาล ถ้าเราผู้ปลูกรู้วิธี รู้ช่วงจังหวะ และดูแล บำรุงรักษาอย่างดี ผลผลิตออกมาก็ มีกำไรคุ้มค่าต่อการผลิต สนใจเอาใจใส่ดูแลอย่างดี ผลผลิตออกมาดี กำไรงาม